สวัสดีครับ วันนี้นะครับเกมพามาพบกับทริปภาคใต้นะครับทริปเกาะหนูเกาะแมวนะครับซึ่งทริปนี้เนี่ยมีผู้ผ่านทริปมากกว่า 100 ท่านนะครับทริปนี้จะสนุกแค่ไหนเราไปพบกันครับผม
วันนี้ นะฮะพบกับความยิ่งใหญ่ของยูมีดีภาคใต้ นะฮะและจะเป็น grand opening นะสำหรับยูมีดีครั้งยิ่งใหญ่ที่เริ่มสตาร์ท ในภาคใต้สำหรับวันนี้100 กว่าชีวิตที่เราเข้ามาร่วมกิจกรรมและรวมพลังและตั้งเป้าหมายเพื่อที่จะก้าวกระโดดจากวันนี้ไปเราจะก้าวไปสู่ความยิ่งใหญ่และจะไปเติบโตทุกภาคในประเทศไทยครับแล้วพบกันที่ความสำเร็จครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ทางบริษัทยูมีดีนะคะ ที่ให้เกียรติมาดูงานแล้วก็คือจัดกิจกรรมของทีมผู้นำภาคใต้ เป็นประสบการณ์ก็คือได้รับเกียรติจากยูมีดีเพราะว่าจากมรดกตกทอดจากสามีนะคะ คือเชื่อมั่นเชื่อใจศรัทธาในตัวยูมีดีเพราะว่าทีมงานมันยังมีการ run ตลอดแล้วก็คือเราได้มรดกตกทอดมาถึงลูกสาวทำให้เรามีทีมงานที่ run ทั้งซ้ายและขวา ก็เลยต้องมาดูแลทีมงานแล้วก็คือเป็นบรรยากาศที่ผู้นำทางภาคใต้เติบโต เราก็จะนำกิจกรรมตรงนี้เพื่อไปสานต่อกับทีมงานที่อยู่ทางภาคกลาง แล้วก็ภาคอีสาน หรือว่าจะเป็นภาคเหนือนะคะ
ก็วันนี้ดีใจมากๆเลยนะคะที่ได้เปิดทริปท่องเที่ยวของภาคใต้ขึ้นเป็นครั้งแรกเจตนารมณ์ของตัวดิฉันเองก็อยากพาทีมงานทุกท่านให้ประสบความสำเร็จกับ UMEDE โดย UMEDE คอนเซปต์ดิฉันก็คือสั้นง่ายสบายรวยค่ะก็เลยตั้งใจที่จะนำพาทีม UMEDE ภาคใต้ให้ก้าวกระโดดให้ประสบความสำเร็จเพื่อแตะหลักล้านของทุกๆคนค่ะเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยได้เปลี่ยนแปลงชีวิตได้มีรายได้ที่มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนค่ะสุดท้ายนี้ความสำเร็จของ ทีมงานเป็นความสำเร็จของสุภากรค่ะ
เปิดตัวครั้งแรกที่นี่นะคะ และแน่นอนค่ะว่ากลุ่มแรกที่ได้สัมผัสสินค้าจริงๆก็คือทุกท่านที่นั่งอยู่ในห้องนี้ มี
ทริปนี้เป็นทริปที่สนุกมากๆ ประทับใจทั้งผู้บริหารและก็ partner ทุกท่านกว่า100กว่าท่าน ก็ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมและก็หวังว่าทริปต่อไปเราเจอกันครับ
ผมก็เป็นทริปแรกนะครับเที่ยวกับยูมีดีก็ไม่นึกว่าจะสนุกอย่างนี้นะครับ และก็ประทับใจนะครับประทับใจและก็ทริปอื่นๆก็คิดว่าน่าจะไปทุกครั้งเลยครับ
เรามาเปิดตัวครีมกันแดดมีฟิลเตอร์ ครั้งแรกเลยนะคะ บอกได้เลยว่าวันนี้เกาะหนูเกาะแมว แดดแรงมากๆเลยค่ะ แต่ว่ามีฟิลเตอร์ของเราเอาอยู่เลยค่ะ หน้าไม่ดำน่าจะ bright มากๆเลยนะคะ ฝากครีมกันแดดของเราไว้ด้วยนะคะ มีฟิลเตอร์ค่ะ ใช้ดีจริงๆ
ตั้งแต่ไปเที่ยวทริปมานะคะทริปเนี้ยยอดเยี่ยมที่สุดนะคะกับยูมีดีนะคะ พบกันใหม่ทริปหน้านะคะ
มางานนี้มาเพื่อจับผิดโดยเฉพาะค่ะ แต่มีความรู้สึกว่าไม่มีผิดให้จับเลย ยูมีดีมีดีจริง ๆ ค่ะ
ขอบคุณบริษัทยูมีดีนะคะ ที่จัดทริปท่องเที่ยวดีๆนี้ขึ้นมาค่ะ ขอบคุณ upline ด้วยค่ะที่นะคะเปิดโอกาสให้รู้จักบริษัทดีๆ แบบนี้นะคะ ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยก็คือขอบคุณพลังทีมนะคะ ผู้ท่องเที่ยวทริปทุกท่านนะคะ ทุกท่านน่ารัก แล้วก็ช่วยกันสนุกมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้ได้มาทริปท่องเที่ยวเกาะหนูเกาะแมวนะคะ สนุกมากๆเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าให้คะแนนนะคะ เต็ม 10 นี่คือให้ 10 เต็มเลยนะคะ วันนี้ทริปท่องเที่ยวสนุกมากๆ